เออฮัลโหล
มารับด้วยนะ จะไปมออ่ะ
เออ โอเคโอเคโอเค
เออมาเร็วเร็วสายแล้วเนี่ยสายแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวเอามอไซค์ไป
เอามอเตอร์ไซค์มาใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
อืม อืมไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยใส่ด้วยอันตราย
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะแค่นิดเดียวเอง
เอา นะเพื่อน มารับเร็ว
เออเออเออ
สายแล้วเนี่ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ยแล้วหมวกกันน็อกอะ
หมวกกันน็อกอะไร
เฮ้ยนี่ใส่หมวกกันน็อกด้วย เฮ้ยใกล้นิดเดียวก็ต้องใส่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแค่นิดเดียวเองโอ้ยปัญหา
นี่